สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับจะเข้มข้นขึ้น ในเดือนมีนาคมนะครับในช่วง FIFA Day นะครับแอดมินขอนำเสนอไอตัว ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนิดนึงนะครับกลัวจะลืมนะครับวิธีการเขาทำยังไง ก็ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ 12 กลุ่มนะครับไล่ไปเลยครับตามตารางนะครับจากซ้ายมือไปขวามือครับกลุ่ม A ถึงกลุ่ม L นะครับ ตรงนี้ก็จะมี ฟุตบอลยูฟ่านะครับลีกยูฟ่านะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องพลวันพันตูกันพอสมควรนะครับ เอาแชมป์กลุ่มของแต่ละกลุ่มนะครับ12 ทีมนะครับเข้ารอบ สุดท้ายนะครับ ไปฟุตบอลโลกนะครับที่สหรัฐอเมริกาแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกนะครับไป โดยอัตโนมัติแชมป์กลุ่มนะครับส่วนรองแชมป์กลุ่มเนี่ย ต้องมาหาอีก4ทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพย์ออฟเอยเอายูฟ่า แชมป์ยูฟ่าเอยอะไรเอยเข้ามาเกี่ยวข้องพันละตูกันหมดก็เดี๋ยวจะมีความชัดเจนในเดือนมีนาคมขออภัยครับเดือนมิถุนายนนะครับหลังจากชิงแชมป์ยูฟ่า หรือชิงชนะเลิศกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ เห็นภาพที่ชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยดูง่ายๆก่อนเลยนะใครเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยเข้ารอบอัตโนมัติ ส่วนที่2ของแต่ละกลุ่ม ไปเพย์ออฟกันนะครับเพื่อหาอีก4ทีมทั้งหมดเอา16ทีมนะครับได้โควต้ามา16ทีมนะครับ ของโซนยุโรป <coughs> จากการแข่งขัน ในครั้งนี้เนี่ย จาก32ทีมเขาเพิ่มไป48ทีมนะครับแหมน่าเสียดายทีมชาติไทยเนาะ ก็เพิ่มโควต้าขึ้นแหมน่าเสียดายที่ไปโดนจีนน็อกที่ราชมังคลาตั้งแต่ ปีก่อนนู้นโอ้น่าเสียดายก็เป็นไปตามนี้ครับก็คงจะทรงดีขึ้นนะครับพัฒนาอย่างกันอย่างต่อเนื่องน่าจะมีโอกาส ในหลายๆชาติในหลายๆโซนกันนะครับผม กลุ่ม A นะครับประกอบด้วย ไอร์แลนด์เหนือลักเซมเบิร์กสโลวาเกียนะครับโดยจะมี The Winner ของ The Nation League เนี่ยระหว่างเยอรมันกับอิตาลีนะครับใครชนะเนี่ยจะมาอยู่กลุ่มนี้ร่วมกับ3ทีมนี้แล้วก็คัดเลือกเอา1ทีมนะครับในกลุ่มนี้ ไปรอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกนะครับจะเป็นอย่างนั้นนะครับส่วนสวีเดนนะครับไม่มี The Nation League มาเกี่ยวข้องก็จะเป็นไปตามนี้ก็คือสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์ สโลวีเนียแล้วก็โคโซโวนะครับ กลุ่ม C เอาผู้แพ้นะครับใน The Nation League เนี่ย มาร่วมสายกับเบลารุสกรีซและสกอตแลนด์นั่นคือเดนมาร์กและโปรตุเกสเนี่ยหาทีมผู้แพ้ของเดนมาร์กหรือโปรตุเกสนะครับหากชนะเนี่ย ก็จะไป ใครชนะเนี่ยก็จะไปอยู่อีกสายหนึ่งใครแพ้มาอยู่กลุ่มนี้ว่างั้นเถอะ กลุ่ม D นะครับประกอบด้วยผู้ชนะของฝรั่งเศสกับโครเอเชียนะครับมาอยู่กลุ่มนี้ร่วมกับไอร์แลนด์ ไอซ์แลนด์ยูเครนแล้วก็อาเซอร์ไบจันนะครับนี่คือกลุ่ม D กลุ่ม E จะประกอบด้วยเนเธอร์แลนด์ ผู้ชนะ ของ The Nation League ระหว่างเนเธอร์แลนด์กับสเปนนะฮะใครชนะเนี่ยมาอยู่ร่วมกับสายกับจอร์เจียตุรกีและบัลแกเรียนะครับ ส่วนกลุ่ม F ก็เช่นกันนะครับผู้ชนะของ The Nation League ระหว่างเดนมาร์กและโปรตุเกสจะมาอยู่กลุ่มนี้ ร่วมกับ ไอร์แลนด์อาร์เมเนียและก็ฮังการีนะครับ กลุ่ม G ก็เอาผู้แพ้ระหว่าง เนเธอร์แลนด์กับสเปนนะครับใน The Nation League เนี่ยมาอยู่กลุ่มนี้ร่วมสายกับโปแลนด์ ฟินแลนด์มอนตาแล้วก็ลิทัวเนียนะครับ กลุ่ม H นะครับ ประกอบด้วยโรมาเนียไซปรัสซานมาริโนบอสเนียแล้วก็ออสเตรียนะครับนี่คือกลุ่ม H นะครับ อาจจะมี5บางสายก็จะมี5ทีมนะครับ กลุ่ม I เนี่ยก็มี5ทีมนะครับ ผู้แพ้ของ The Nation League ระหว่างเยอรมันและอิตาลีมาอยู่กลุ่มนี้ครับร่วมสายกับเอสโตเนียนอร์เวย์มอลโดวา และอิสราเอลนะครับนี่คือกลุ่ม I กลุ่ม J ประกอบด้วยเบลเยียมเวลคาซัคสถานนอร์ทมาซิโดเนียแล้วก็ลิกเทนสไตน์นะครับ กลุ่ม K ประกอบด้วยเซอร์เบียอัลเบเนียลัตเวียอังกฤษแล้วก็อันเดอร่านะครับ นี่คือกลุ่มนี้มาเชียร์อังกฤษกันไม่ยากเป็นงานไม่ยากครับอังกฤษนะต้องผ่านเข้ารอบนะครับเนี่ยถือว่าพี่ทูนะครับพี่ทูนะครับ ทูเคิล ก็ทำงานหนักเลยเป็นโค้ชเยอรมันที่วิสัยทัศน์ดีแล้วก็ มีความเกี่ยวกาดในตัวเองแล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองน่าจะนำพา ทีมชาติอังกฤษผ่านเข้ารอบได้โดยไม่ยากนะครับเชียร์ทูเคิลครับเชียร์ทูเคิลนะครับ กลุ่ม L นะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับผู้แพ้ในเดอะเนชั่นลีกระหว่างฝรั่งเศสกับโครเอเชียมาอยู่กลุ่มนี้นะครับร่วมสายกับมอนเตเนโกรยิบรอลตาสาธารณรัฐเช็กและก็หมู่เกาะแฟโรนี่ก็ไม่ยากครับนะฝรั่งเศสหรือโครเอเชียเข้ามาเนี่ยน่าจะไม่ยากนะครับ ก็เห็นว่าแววๆนะครับก็พวกทีมเต็งทั้งหลายนะน่าจะได้ผ่านเข้ารอบนะครับ ส่วน ผู้ที่ได้รอง เขาเรียกอะไรที่2ของกลุ่มนะฮะ จะต้องไปเพย์ออฟกันนะ ร่วมกับ แชมป์ต่างๆนานาของ The Nation League เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับทั้งหมดเนี่ยจะเอา16ทีมนะครับ จะเอา16ทีมผ่านเข้ารอบสุดท้าย ดังนั้นติดตามรับชมรับเชียร์นะครับเดือนมีนาเนี่ยครับ ช่วง FIFA Day จะ kick off กันในช่วง FIFA Day จนถึง น่าจะมิถุนามั้งเพราะว่าในโซนยุโรปนี่ ทัวร์นาเมนต์เขาเยอะดังนั้นรีบเตะรีบหาข้อสรุปแล้วก็เอาทีมที่ได้แชมป์ไปว่ากันเลยแล้วก็ผ่านเข้ารอบเพราะว่าก็ปีหน้าเลยนะครับที่จะ เป็นฟุตบอลโลกนะแป๊บเดียวเอง แอดมินเริ่มทำ YouTube อย่างจริงจังก็ตอน อาร์เจนตินาได้แชมป์โลกนะครับหลังจากอาร์เจนตินาได้แชมป์โลกก็ดูดีนี่ก็เลยมาทำ YouTube ฟุตบอลอย่างต่อเนื่องเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งที่ว่าด้วย สาย 6 สายล่างนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่กลุ่ม G มาถึงกลุ่ม L ว่าเอาคร่าวๆเอาโปรแกรมมาให้รับชมเฉยๆนะครับ ว่าจะยังไงเดี๋ยวแต่การโฟกัสเนี่ย เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีในระหว่างทัวร์นาเมนต์นะครับผมเดี๋ยวจะมี อีกคลิปหนึ่งนะครับมีอีกคอนเทนต์หนึ่ง สำหรับ คอนเทนต์นี้ก็สวัสดีกันนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีครับ